สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ HYUNDAI H1 นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาติดตั้งจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ สเปคที่ลูกค้าเลือกไปก็จะเป็น สอง ซี พี ยู นะครับ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรม หก รอม หกสิบสี่ นะครับ ตัวหน้ากากครับก็จะเป็นหน้ากากทั้งชิ้นนะครับ เปลี่ยนทั้งชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของเดิมครับ พวกแอร์นะครับ ปรับแอร์ ปรับอะไรได้ปกตินะฮะนี่ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม แค่เปลี่ยนตัวหน้ากากใหม่นะครับ นี่ ไปความมาก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับ นี่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ลูกค้าได้เพิ่มกล้องมองหลังไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของกล้องมองหลังกัน อ่า นี่นะครับ กล้องมองหลังก็มีเส้นเลี้ยวให้ด้วยนะครับ อันนี้ติดจากทางร้านไปนะครับ อ่า คุณภาพก็ AHD นะครับผม ชัดแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ที่ใช้กันหลักๆนะครับ ก็จะมี YouTube นะครับผม นี่ ภาพคมชัดมากนะครับ เสียงดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นของ การนำทางนะครับผม ใช้กันหลักๆเลย โอเค สั่งการด้วยเสียงนะฮะ ไปเชียงราย เร็วมากๆนะครับนี่ โอเค ถ้าลูกค้ามีเพลงใช่ไหมก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ครับ ยู เอส บี จะอยู่ใต้เก๊ะนี้นะครับผม ก็ ตัวจอครับก็จะไปอ่าน ไฟล์ ไฟล์ที่เป็น เอ็ม พี สาม ครับ มันก็จะมาขึ้น list ในนี่ให้หมดเลยนะครับ นี่ นี่จะเป็นเพลงที่แถมไปนะฮะ เสียงดีมากนะฮะ ปรับ อี คิว Equalizer ได้นะครับ โอเค หรือว่าจะเป็นวิดีโอนะครับ ลูกค้าก็สามารถโหลดหนังมาใส่ ยู เอส บี ได้ครับ ใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมาขึ้น list ตรงนี้ครับ ก็สามารถดูระหว่างเดินทางได้นะครับ นี่ โอเค ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากมีจอสวยๆติดรถยนต์นะครับ ก็สามารถติดต่อร้าน Thaicar-shop ได้นะครับ ร้านเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ เก้าโมงถึงหกโมงเย็น สวัสดีครับ